สวัสดีครับ เมื่อวันก่อนนะครับก็จะมีลูกค้านะครับ สอบถามมาเกี่ยวกับเรื่องของหน่วยแรงดันนะครับผมหน่วยความดันในระบบไฮดรอลิกนะครับผม ว่า มันแปลงกลับไปกลับมาอย่างไรนะครับผม ผม ก็เลยจะมาอธิบายในคลิปนี้นะครับว่าหน่วยของระบบไฮดรอลิกเนี่ยที่จริงแล้วนะครับ มีอะไรบ้างนะครับผม และ มันแปลงยังไงนะครับผมแต่ละหน่วยเนี่ยมีค่าเท่ากับอีกหน่วยหนึ่งเท่าไหร่นะครับ มาเริ่มกันที่หน่วยแรกเลยนะครับ หน่วยแรกเนี่ยก็จะเป็น พี เอส ไอ นะครับผม หน่วย พี เอส ไอ เนี่ยจะปกเป็นระบบหน่วยนะครับ ในระบบของอังกฤษนะครับผม จะมีค่าเท่ากับตัว ปอนด์นะครับต่อ square นิ้วนะครับ ก็คือปอนด์ต่อตารางนิ้วกำลังสองนะ ซึ่งเวลาเจอหน่วยพวกเนี้ยมันก็จะมีตัว F เข้ามาด้วยนะครับ ตัว F เนี่ยหมายถึงแรงนะครับ ตัว force ก็คือปอนด์ force นะครับ ต่อตารางนิ้วนะครับผม ต่อ square นิ้วก็ได้นะครับ แล้วแต่คนจะเรียกกันนะครับ ตัว พี เอส ไอ กับสองหน่วยเนี่ย เวลาคนเจอเนี่ยก็อย่าสับสนกันนะครับผม ก็คือเป็นหน่วยเดียวกัน หน่วยที่สองนะครับ ก็จะเป็นหน่วยบาร์นะครับ หน่วยบาร์เนี่ยจะมาจากตัวบารอมิเตอร์นะครับผม ก็จะเป็นหน่วยหลักนะครับที่พบเจอกันตามโรงงานทั่วไปเลย ในหน่วยของบาร์เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับกิโลกรัม F นะครับ ตัว force กิโลกรัม force ต่อ square เซนนะครับผม หรือตารางเซนนั่นเองนะครับ เวลาใครเจอหน่วยกิโลเนี่ย ก็ให้อนุมานว่ามันเท่ากันนะครับ ความจริงมันก็ไม่เท่ากันหรอกครับ มันก็จะเท่า มันจะต่างกันอยู่จุดศูนย์หนึ่งนะครับผม แต่ก็อันนี้มาอนุมานได้ว่ามันเท่ากันละกันครับ เวลาเรียกกิโลหรือเรียกบาร์เนี่ย ก็จะมี ค่าที่เท่ากันนะครับ หน่วยที่สามนะครับ ก็จะเป็นหน่วยของ เอ็ม พี เอ นะครับผม เอ็ม พี เอ หรือเมกะปาสคาลนะครับ แล้วถ้าเกิดในงานลมนะครับ สามหน่วยเนี่ยจะเจอ บ่อยๆเหมือนกันนะครับผม เวลาไปเติมลมเนี่ยก็เอากี่ พี เอส ไอ นะครับ เอากี่บาร์ หรือว่าจะเอากี่กิโลปาสคาลนะครับ แต่ในหน่วยของไฮดรอลิกเนี่ยจะใช้เป็นเมกะพานะครับ เมกะปาสคาล หน่วยนี้มีความสัมพันธ์กันยังไงนะครับผม ก็คือ สิบ บาร์นะครับ จะเท่ากับ หนึ่ง เอ็ม พี เอ และ ตัว สิบสี่จุดเจ็ด พี เอส ไอ นะครับ จะเท่ากับ หนึ่ง บาร์ ตามตารางที่ได้ให้ดูเลยนะครับผม